เฮ้ย เงินเดือนเดือนนี้หักนั่นหักนี่เหลืออยู่สามพันจักหักค่าเครื่องดื่มกับทีมงาน จักหักค่ามาสาย ยามมาเช้าคือบ่ขึ้นเงินให้วะยามมาสวยนี่หักเอาหักเอา สิสับเบรกเกอร์ลงให้มันดับเบิดซะบ่นำหมู่นี่ มาศูนย์เถอะวะ อืม อะ อดเอาวะ จังใดก็สิใกล้ปีใหม่แล้วมันต้องมีหยังเปลี่ยนแปลงแน่นอนล่ะ ต้องมีข่าวดี <laughs> เฮ้ย สิปีใหม่แล้วทางบริษัทก็ต้องมี โบนัส มีขึ้นเงินเดือน มีปรับเปลี่ยนพนักงานบ้า ต้องเฮาแล้ววะผู้หนึ่งที่อยู่ในบอร์ด ในการเปลี่ยนแปลงคณะกรรมการผู้บริหาร
ไอ้บอย
อ่า
ข่อยมีข่าวดีมาบอกเจ้า
นั่น อย่าว่าเด้อเป็นอย่างที่ไอ้คิดนั่นบ่ข่าวดีหยังจำปี
เออ กรรมการเขาประชุมกันเรียบร้อยแล้ว ว่าให้เจ้าเป็นประธาน
นั่น เฮ้ยประธาน
อืม
นั่นนี่แหละคือสิ่งที่ไอ้หวัง ไอ้หวังไว้แล้วว่าสวรรค์ต้องมีตาฟ้าต้องเป็นใจ
เออ เออ
ประธานนั่นบ่เอ้
เอ อ
ยนี่ละ
แต่ว่าตอนนี้เก็บก่อนพันหนึ่ง
พันหนึ่ง ปกติเขาสิไป ถ่ายเอกสารสำเนาทะเบียนบ้านวุฒิการศึกษาค่าเดินทางค่าน้ำมันค่ากินเลี้ยง พันหนึ่งโอ้ยสบายหาแป๊บนึง อุ้ย
ก็มีหอด ค่ากินเลี้ยงวะเร็วๆแน่มันแดด
โอ้ยใจเย็นๆนะมันสมภูมิฐานแน่
เดี๋ยวผิวเสียดีนะข่อยกินเลือฟ้าเป็นประจำ
ถ่ายรูปให้แน่นะ
เป็นหยัง
เอาจะได้สมฐานะประธานเนาะ
โอ้ยฟ้าวๆมา
โอ้พันหนึ่งมันบ่
อื
ใส่ละเงินบ่ดิ อืมดำพันนี่นี่เอาไปเลย
เอออย่างสี่นะแม่
<laughs>
เฮ้ย สมก็เป็นประธานแน่ เออ ปีใหม่เด้อ ห้ามจองตัวไปเด็ดขาดขอเสียรถทัวร์มาหับ
เอ้า คือจะได้ขี่รถทัวร์ ปกติประธานผู้บริหารนี่เขาต้องขี่รถเก๋งรถบีเอ็มมันบ่
โอ้ยสิไปขี่เฮ็ดหยังไปนำกันนี่ล่ะไปเป็นหมู่คณะตัวเนาะ
อ๋อ ไปศึกษาดูงาน ไปไปศึกษาทางไหน
วัด
วัด
อืม
วัดใด
วัดป่า
เออพอดีเลยไอ้จะได้ซื้อน้ำสาลาแดงไปฝากหลวงพ่อนำเอาเรื่องเอาใช่
เอ อ อย่านะอย่าจองตัวเด้อ
โอเค
เออ ดีแล้วเก็บ
แต่ว่า คือได้ไปวัด
อ้าวไปทอดผ้าป่าไปทอดโรงแรมสตรี
ประธานผาป่า
อืม
เว้ย โอ้ยวันประธานบริษัท อัน เขาขึ้นจังอร่อยนะ
เฮ้ยจะมาขึ้นอย่างไรเจ้าน่ะเป็นประธานพันหนึ่งข่อยรองประธานห้าร้อย
โอ้ยไอ้ก็ว่าอยู่ตาขวาไอ้นี่สั้นยูยูยูว่ามันหน่วยตาสิรุดมาได้แหกกูเสียเงินตัวนี้
เออ
โอ้ย
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าซ่า เจ้าน่ะซ่ากว่าหมู่
เฮ้ยว่ามันจะได้เป็นประธานไง บ่ได้แท้ประธานประปา